รอบวันทันข่าว สพฐ
รองเลขาธิการ กพฐ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดการศึกษาผ่าน DLTV ในสังกัดสพป.อำนาจเจริญ และเขตรอยต่อสพป.อุบลราชธานีเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ติดตามการเปิดภาคเรียน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ และเขตรอยต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง อาทิ โรงเรียนบ้านโศกท่าวังหิน โรงเรียนบ้านโคกเลาะ โรงเรียนบ่อบุโปโล โรงเรียนบ้านโนนชาติยูง โดยมีผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สพฐ และคณะ รวมถึงผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดร่วมลงพื้นที่ ปัจจุบันโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ที่ใช้การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV มีจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก โรงเรียน และพบว่ามีจำนวนโรงเรียนมีความต้องการใช้ DLTV เพิ่มสูงขึ้น แปรผันตามแนวโน้มของจำนวนโรงเรียนขนาดเล็กในอนาคต โดยสพป.อำนาจเจริญ จึงได้เผยแพร่คู่มือการจัดการเรียนรู้และวัดประเมินผลตามแนวทางการใช้ DLTV และเผยแพร่ให้กับทุกโรงเรียน เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนปรับปรุงพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนต่อไป
และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีครับ